สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จอยจะมารีวิวว่าพี่แอนดี้ซื้ออะไรมามั่งเพื่อนๆเอ้ย พี่แอนดี้ไปช้อปปิ้ง นางเป็นเมียจอยเพื่อนๆ <laughs> จอยเป็นสามีนางเป็นภรรยานะนี่เนาะ
Yeah.
Yes ด้วยเห็นได้ยินไหมได้ยินใช่เขาบอกอยู่นะได้ยินไหมโอเคเนาะ พี่แอนดี้เรียกกันว่าพี่แอนดี้นะเพื่อนโมโหมาก็ แอนดี้เลยอย่างเงี้ยถ้าถ้าอารมณ์ดีก็พี่แอนดี้อย่างเงี้ยนะพี่แอนดี้เนาะ ขำ <laughs> คือคือหัวเราะข้างหลัง นี่แหละนางบอกรีวิวไหมรีวิวโอเคเขาไปซื้อมาเราก็ต้อง เนาะรีวิวให้เขาแบบภูมิใจหน่อย เขาซื้อไก่มาวันนี้เขาจะอบไก่ให้จอยกินจอยไปทำงานใช่ไหมล่ะพี่แอนดี้เลิกงานพี่แอนดี้จะอบไก่ นี่พี่แอนดี้ซื้อไก่มาทั้งตัวจ้ะเขาก็จะผสมพวก herb มาแล้วเพื่อนๆ herb หมายถึงว่า เครื่องเทศอะจ้ะ herb พวกเครื่องเทศแบบเป็นใบอะจ้ะนะนั่นแหละ พวก herb ภาษาอังกฤษเขาเรียก herb คล้ายๆพวกเป็นใบคล้ายๆผักชีอะจ้ะนะ โอเคดีนะ วางดังวางดังอย่าตกใจ
It's got butter base in it, so
เออแล้วก็มีเนยอยู่ด้วยเนี่ย เขาบอก <laughs> ลืมบอกไปเนาะ
Tell properly.
เออเขาบอกว่าให้จอยรีวิว properly ด้วยให้รีวิวให้มันครบอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย ก็จะมี herb แล้วก็จะมีเนยจ้ะนี่เนยมีเนยด้วยอืมเอาเอา โดนแล้วอันนี้ทีเนี้ย ทุกอย่างครบแล้ว อันนี้ก็ เหมือนกับ cereal bar จ้ะนะซีเรียลเอาเอาอาหารซีเรียลมาทำเป็น cereal bar เขาขาย คนนี้อืมนะ กินเอาเพื่อนเพื่อนปล่อยเขาอันนี้เขาก็ไปซื้อแบบสำหรับพวก slow cook จ้ะนะเครื่องเครื่อง slow cook เครื่องพวกพวกแบบตุ๋นนะจ้ะนะเครื่องตุ๋นอืมคลิปนี้มีอะไรมากมายรีวิวของผัว เออของเมียสิ <laughs> นี่ก็ของเขาของเขาเองนั่นแหละไม่ใช่ของจอยนะที่ซื้อมาคือของเขาอันนี้ก็ของเขาอ่ะให้เข้าไป อันอันนี้ก็ของเขาเออของพี่แอนดี้เขา คุสตุดด้วยเนี่ยคุสตัดคุสตัดนี่ก็ของแอนดี้เออของแอนดี้เออเพื่อนๆเลย นี่นี่ก็ โปรตีน shake กลิ่นวานิลา รสชาติวานิลานี่ก็ของเขาไม่ใช่ของจอยเขาให้รีวิวนี่คือของเขาหมดเลยเพื่อนๆอันนี้มีของจอย <laughs> นี่ของจอยวางไว้ตรงนี้อันนี้ก็ของพวกเรานี่แหละเออ อันนี้ก็ของเขาเออเบียร์แบบไม่มีแอลกอฮอล์อ่ะ ห้าห้าเปอร์เซ็นต์เออแอลกอฮอล์ อันนี้ก็ทูน่าอันนี้ก็ของเขาอีกเออของเขานี่ก็ของเขา อันนี้ก็ของเขาของพี่แอนดี้เขาเอาตกลงเมียอันเดียวเหรอให้จอยเนี่ยอันนี้ก็ของพี่แอนดี้อีกเออแต่ว่าสามารถแบ่งกับเมียได้อยู่โอเคอันนี้ก็ของพี่แอนดี้เออของเขาทั้งตกลงนี่ไปช้อปปิ้งมานี่ห้องมีแต่ของแอนดี้ทั้งนั้นเลยอันนี้ก็สำหรับในครอบครัวจ้ะนะ soy sauce อันนี้ก็ห้องเพียนดีเขา อืม ถั่วกับไส้กรอกตกลงนี่ไปซื้อนี่มันห่อกันทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ของจอยจอยสั่งขนมจีนเออซื้อรู้เรื่องอยู่เพื่อนๆบอกว่าเอา noodle ที่มันมีรูปดอกกุหลาบนะอย่างเงี้ยถ้าไม่มีไม่ต้องเอาอย่างเงี้ยเอามาให้ได้อยู่นี่ ใช้ง่ายเออ พ่อบ้านอ่ะ ใช้ง่ายอยู่นี่ได้มาให้จอยสองถุงนู่นจอยสั่งสองถุงไงนางเลยมาสองถุง อันนี้ก็ของนางเออนี่ก็ของพี่แอนดี้ตกลงนี่ของเขาหมดเลยกองกองอยู่เนี่ย เออ อันนี้ก็ของพี่แอนดี้กับน้องแอนจ้ะ <laughs> Everything is where you like นะเนี่ยแอนดี้เออนี่นี่ของพี่แอนดี้อืม
That's hands.
แอนที่ไหนล่ะฉันไม่เห็นเธอกินไม่ใช่เออแอนด้วยเออบอกว่าของลูกเอองั้นก็ของลูกใช่ไหม อ่ะเอาไป
This bag all clear what?
เออเขา บอก
Look back, look back.
นี่เขาบอกว่า รู้นะว่าจอยนินทาเขาบอกอันนี้ของเธอหมดอันนี้ของฉันกับลูกว้าเพิ่งมาเลยรู้เรื่องรู้เรื่อง อันนี้ก็ของพวกเรา Yorkshire pudding แบบสำเร็จรูปนี่อืมน่ะ อันนี้เขาบอกว่าของจอยไหนดูของจอยเนี่ย เออ ไปได้หัว swede มาเพื่อนๆหัว swede มาสองหัวไว้ตำ เออไว้ตำ ช่วงนี้กินตำบ่อยมากนะชวนชวนเจ๊ทรายขับรถมากินตำกับจอยอยู่ อันนี้ก็ของจอย ผักคะน้าเขาเรียกซอยซุมนะเพื่อนๆนะผักคะน้า ผักคะน้าที่ไหนผักกวางตุ้งรีวิวสับสนอะไรในกวางตุ้งแค่คอกวางตุ้งดิ
Guangdong.
เออกวางตุ้งอ่ะเออไม่ใช่ผักชอยเออน่ะ อันนี้ก็คือผักคะผักคะน้าอีกอะผักกวางตุ้งเพื่อนๆซอยซุมเออเขาบอก นางรีวิวได้ปวดหัวมากเลย นู่นน่ะแครอทเออนางซื้อแครอทมากี่หัวเนี่ยทำไมไม่ซื้อยกถุงมาเนี่ย สี่อ่ะมันร่วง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 เลยทีนี้โอ้โหการรีวิวฮะ ร่วงบอกแล้วต้องซื้อใส่ถุงถ้าซื้อใส่ถุงมันจะไม่ร่วงแบบนี้เนาะอันนี้มันไม่ได้ซื้อใส่ถุงมันเลยหลุดมือร่วงเลย นี่นะก็ซื้อมา สี่หัว <laughs> ดีเนี่ย อันนี้อันนี้เพื่อนๆอันนี้นางก็ซื้อมาขนมขนมปังที่จอยชอบนี่เออมันจะมีพวกลูกเกดพวกไอ้ cranberry อะไรอยู่ข้างในเนี่ย cranberry แล้วก็อะไรคัสอะไรสักอย่างนี่แหละอ่านไม่ออกละเออ จอยชอบ นะซื้อมาอุ้ยน่ะ กองกองตรงนั้นนะของเขาอันนี้ของเรา มีของเขาของเราด้วยมีขนมมาก็ซื้อมาให้ลูกเลยมีขนม Salt and vinegar ขนมแบบว่า เกลือกับไอ้น้ำส้มสายชูอะ salt and vinegar ซื้อมาให้น้องแอนน่ะ เพียนดี้ซื้อมาให้ลูกกับเมียกับตัวเองนะอันนี้ก็แบ่งเหมือนแบ่งกันกินจ้ะนะเกลือ กับ vinegar ไม่กินจะไม่ค่อยชอบกิน vinegar น้ำส้มสายชูไม่ค่อยชอบกินไง กินแล้วมันแบบว่ามันเหมือนแบบทำให้ปากจอยเหมือน รับรสชาติแบบไม่รู้อะอันนี้จอยก็สั่งเขาจ้ะนี่ ได้เรื่องอยู่ อันนี้รู้เรื่องอยู่บางทีเราไม่ได้สั่งเขาก็ซื้อมาให้อันนี้อันนี้ก็ถั่วงอกเออซื้อมาให้เมียไม่ได้สั่งนะเนี่ย เออเขาซื้อมาให้เขาคิดถึงเราไงเนาะ อันนี้ก็คือพวกเราจะถ้าจะต้มผักรวมมิตรอ่ะ เขาจะซื้อแบบผักรวมมิตรอย่างนี้มาจ้ะนี่จะมีแครอทมี ไอ้ baby tomato potato อย่างเงี้ย มันฝรั่งเล็กไอ้โอ้หลายอย่างหอมใหญ่โอ้หลายอย่างอันมีอะไร บ้าง
I'm doing that tomorrow, pork casserole.
อืมอันเนี้ยเขาอ่านว่าไงบอกเขาดิ
Casserole vegetables.
มีอะไรมั่ง แครอทแล้วอะไร
Um, it's got carrots, potatoes, red onions, swede,
อืม
um, and leeks.
อืมโอเค
It's for that tomorrow.
เออ
Slow cook pork casserole.
อันนี้เขาจะเอาเอาเอาหมูเอาหมูกับ ไอ้ผักอันนี้แล้วก็นี่ทำ slow cook นี่แหละของเขาเออ เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย <laughs> เขาบอกเมื่อกี้เนี่ย อันนี้ก็ มันเทศ sweet potato
Ooh.
อันนี้เอาไว้สำหรับอบเพื่อนๆนะสงสัยซื้อมาให้แอนเหรอเนี่ย
Ooh.
เขาอยู่อ่ะของอยู่อ่ะเออเขาซื้อมาห้าหัวเพื่อนๆเขาซื้อมาห้าหัว อ่า
You can put it away, can't you, love?
อันนี้เออได้ได้ได้เดี๋ยวจะเอาไป you ก็ can put away ด้วยเอา ของ
No, no, I cannot.
เอาของ you อะไป put away อ่ะ
Oh.
แล้วบอกว่าก็เอาของเธอเอาใส่ไปอย่างเงี้ยจะบอกให้เอาให้เขาเอาของเขาเอาใส่อันนี้เขาก็ซื้อมาให้จอยวันวัดเด็กเขา
R- romaine hearts.
Romaine heart Romaine heart เดี๋ยวละ Romaine heart โอเค romaine heart อะไร romaine heart
Yeah.
ไม่ค่อยรู้หรอก อันนี้ก็ sweet potato ก็มันฝรั่ง มันฝรั่งที่ไหนแล้วมันเทศบด เออมันเทศ
You can put, you can do fridge, love.
บด โอเค จะบอกว่าเธอเอาใส่เองอันนี้นี่แหละบรรดา
Thank you.
พี่แอนดี้ช้อปปิ้งอ่ะอย่างนี้เลยจ้ะนะอันนี้ก็
Their hands.
เออเอาไปเถอะไม่กินหรอกไอ้นั่นอ่ะหัวเราจะกินของลูกอีกโอ้ยไอ้ที่แบบแบบมีมีไอ้อะไรน้ำส้มน้ำส้มบอกแล้วว่าไม่กินไม่กินเพื่อนยัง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 
Got you inside you munching on them.
น้องพวกพวกฉันไม่กิน โอ้ยอันเดียวไม่มีใครเขากินหรอกเขาบอกคำเดียวเขารู้แหละ เออ ไม่มีใครเขาอยากกินหรอก ถ้าอยากกินไปซื้อกินเองก็ได้หรอกแค่ขนมอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆนะนั่นนะเอาเอาสวัสดีหล่อๆยังอยู่ไม่สวัสดีนะวันนี้อยู่อ่ะ
สวัสดีครับ
คนสวยด้วย
Sounds
อืม
Smoked chipotle chili jam.
อืม อืมโทรศัพท์อันนี้รับสิ สาวๆโทรมาหาแล้ว แล้วเธอต้องบอกว่า อยู่
Morning, Katrina. Yeah, it's fine, thank you. Yeah.
ลูกค้าลูกค้า
Um,
ลูกค้าเขา นี่ผักเขาซื้อมาให้ บอกให้จอยเก็บ ฉันซื้อมาแล้วเธอก็เก็บใส่ตู้เย็นนะโอเค ฉันฉันซื้อมานะที่เธอคือคือเก็บใส่ตู้เย็นเขาบอก โอเคได้ เก็บเอง ผักทั้งนั้น เห็นเราชอบก็ซื้อมาให้กิน มาบอกเธอรีวิวสิรีวิวสิฉันซื้อมารีวิวเลยอย่างเงี้ยบอกให้จอยรีวิวข้าวของที่เขาซื้อมาเหมือน <laughs> รีวิวหน่อยเดี๋ยวนางจะเสียใจจะบอกว่าอุตส่าห์ไปซื้อมาของฉันเธอไม่ค่อยรีวิวเลยนะช่วงนี้เอาไปรีวิวหน่อยว่าเขาเก่งเขาซื้อของมาให้เขารู้ว่าเมียชอบกินอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละแล้วก็รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะคลิปนี้มันก็ไร้สาระจ้ะแต่อยากให้เห็นความ ความร่าเริงของพี่แอนดี้เขาดีขึ้นนะที่จอยทำเนี่ยคือ เขาก็ยังกล้าออกกล้องออกกล้องกล้าพูดกล้าคุยใช่ไหมเดี๋ยวนี้สมัยก่อนเขาคือไม่ค่อยเห็นเนาะ ตอนนี้เขาก็อาการดีขึ้นอาจจะมี แต่วันอาทิตย์นี้ทางอาทิตย์อาการของดีของแอนดี้ดีตลอดนะ ยังยังไม่ลงลงลงต่ำ นะเพราะว่าบางทีอ่ะนางจะแบบว่าดีอยู่สองวันนอกนั้นก็ห้าวันนี่คือแบบนะโรคซึมเศร้าแต่อาทิตย์เนี้ยคือจอยก็ดีใจได้หัวเราะกับนางนางอยากทำอะไรก็พาทำเงี้ยคือนางอยากจะกล้าแสดงออกทำคลิปทำคลิปแบบว่าไม่แบบเก่งไม่อะไรเงี้ยก็ปล่อยให้นางนางเข้าเนาะอันนี้ก็เหมือนกับเราช่วยเขาอีกแบบหนึ่งเพื่อนๆนะสำหรับจอยจอยคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ดีสำหรับแอนดี้เพราะว่าวันวันข้างหน้าถ้าเขาอาการดีขึ้นเขาหายแล้วเขาเคยเห็นว่าจุดที่ว่าเขาเคยเป็นมาเราถ่ายเอาไว้กับตอนที่เขาดีขึ้นอ่ะเขาก็จะได้มาเปรียบเทียบกันด้วยฉันเคยผ่านฉันเคยผ่านเรื่องราวที่แย่ๆการป่วยที่แย่ๆมาจนอาการฉันดีขึ้นไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่คือมันเป็นอะไรที่ย้อนหลังดูได้ไงเพื่อนๆโอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ